มาดูแท็กซี่วันนี้ไปได้ป้ายมาใหม่ๆจากขนส่งนะฮะสำคัญในการซื้อรถแท็กซี่นะฮะเราต้องมีใบขับขี่สาธารณะเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นเจ้าของรถแท็กซี่ได้นะฮะถ้าไม่มีใบขับขี่สาธารณะนี้ซื้อไม่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการแจ้งจดแท็กซี่ในกรณีที่เราซื้อรถแท็กซี่ใหม่ๆป้ายแดงแบบนี้นะฮะเบื้องต้นเราได้รถมาแล้ว เราต้องรอชุดจดแท็กซี่นะครับเพื่อที่จะไปจดที่ขนส่งจตุจักรนะฮะหลังจากที่เรา ไปจดแท็กซี่ได้แล้วเราก็จะได้รับป้ายเหลืองมาแบบนี้นะฮะเราก็จะได้ป้ายเหลืองมาแล้วก็คอยดูว่าด้านข้างนะฮะ ด้านข้างฝาประตูจะเป็นยังไงนะฮะ ก็คือหลังจากที่เราได้ป้ายเหลืองแล้วเราก็จะได้พวกคู่มือพวกสำเนาทะเบียนรถพวกนี้มาครบนะฮะเบื้องต้นตรงนี้นะฮะตรงฝาประตูหน้านะจะเห็นว่าแท็กซี่บุคคลนะฮะ เบื้องต้นเลยตอนที่เราไปซื้อรถจากศูนย์มาตรงนี้จะไม่มีนะฮะตรงเลขทะเบียนแท็กซี่ตรงนี้นะฮะจะไม่มีนะครับเนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะฮะ ก็จะมีแค่แท็กซี่บุคคลแล้วก็ข้างล่างเลยนะฮะก็จะเป็นร้องเรียนแท็กซี่โทน1584ประมาณนี้เองนะฮะ แต่พอเราได้ป้ายเหลืองมาแล้วได้ชุดจดสำเนาอะไรมาครบเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาพ่นตรงนี้ให้เรานะฮะดูการพ่นสีเขาไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะผมบอกเลยว่าการพ่นสีไม่โอเคมากๆเลยมีสีเลอะนะฮะ มีสีเลอะด้วยนะฮะนี่ก็คือจุดที่เพิ่มเติมมาหลังจากที่เราได้รถแท็กซี่ป้ายแดงมานะฮะก็คือเราจะได้พร้อมกับป้ายเหลืองและขนส่งเขาจะพ่นสีตรงนี้ให้เรานะครับ ดูด้านหน้า โอเคได้ป้ายเหลืองสวย ป้ายหน้านะฮะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะฮะในการ ซื้อรถแท็กซี่ใหม่ป้ายแดงนะฮะก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ